มื้อนี้แลงนี่ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับเนี่ยเอ้ยอ้ายสู้ขู่สุคนครับมื้อนี้กินตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดงจึ้งคือกับแม่วันศิลป์ผู้ตำเด้อพี่น้อง มาเลยพี่น้องมามา
หัวไว้นี่
อืม บอกแล้วครับกุ้ง มาพี่น้องมา สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับผม
สวัสดีจ้า สาวปุ้ยจุผักจ้า
มื้อนี้แลงนี่ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับเนี่ยเอ้ยอ้ายสู้ขู่สุคนครับมื้อนี้กินตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดงจึ้งคือกับแม่วันศิลป์ผู้ตำเด้อพี่น้อง
ตำโจะโจะ
หมูตำโจโจพะนะพร้อมกุ้งครับโตใหญ่เป่งๆครับพี่น้องสามตัว
เผ็ดโจะโจะ
สามตัวโลสี่ตัวโลเด้อพี่น้องเด้อกุ้งใหญ่เป่งๆครับ
สามตัวโลสี่ตัวลอย
เจ้น้องสิเป็นร้อยของเพิ่นยังไงถือจับหรอ <laughs> มาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันครับมื้อนี้
คือตอนนั้นว่าหยังเกาะ
สามตัวร้อยสี่ตัวร้อย
เตี๋ย
คือเสียพาตลาดนัดสันดอก
เด้
มาครับมาบัดนี้
เนี่ย
ข้าวปุ้นครับเส้นเหนียวๆนุ่มๆครับพี่น้อง
กินกุ้งก่อนเถอะ
เอากินก็กินถ้านี่สิซอยข้าวปุ้นมากข้าวปุ้นแห้ง โดนเลยพี่น้องก็ได้กินข้าวปุ้น โอ้ มาเลยพี่น้องมามา
หัวไว้นี่
อืม อืมข้าวปุ้นมาสิครับ
แกะไปปีกันนะปุ้ยเอามา ใกล้ที่ญาติ
มาเด้อแฟนครับสุหมองสุบอนครับมื้อนี้ สีแรงๆครับพี่น้องคือฟ้าคือฝนครับพี่น้องเอ้ย ไก่ออกเด้อไก่ โอ้ปิดเด้อ
บ่ได้กินจักเที่ย พี่น้อง
มาพี่น้องมา อืม
แซ่บบ่
ครับ
สาวปุ้ยเป็นผู้ตำเองเด้อพี่น้องตำว่าหั่นล่ะโจ๊ะๆว่าหั่นล่ะ อืม ตัวใหญ่แฮง
พริกแห้งครับพี่น้อง สีเผ็ดๆจักหน่อย
พริกดิบก็มี ตำด้วยกันไหมปุ้ย
โจกูเลยครับ สวยข้ามเมียน้ำกันพี่น้องมากมา อืม
จะกินบ่นี่ พี่น้อง กัดกินกัดกินคือบ่ถนอม
กัดกินเลย อืม
นี่เด้อ อ้าว
อืม
อ้าวปุ้ย
อืม โอ้ย นี่มันบ่ได้กินน้ำพี่น้องเลย
แต่อยากหัวแท้
ไก่ดื้อเดี๋ยวเดี๋ยว ยกขึ้นสูงแล้วมันจะดีดเข้าตา
เนาะ
พี่น้องมา ไก่ก็ดีปลาไก่
ผักขาต้นของเฮา
อืม
เอามือเลยนะพี่น้องเนาะ อะไรเห็นเนี่ย
อืม กินมือดีไป อืม ไหลออกแล้ว
มา ตะไคร้เฮาไปกินอยู่พุ่นเถอะเนาะ นอน
อืม อืม รุมอ่อมไก่ <coughs> ใส่ผักใส่เด้ ไปแล้ว โอ้รสชาติ จืดจาดขนาดพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่แซ่บเลยเนาะ
ไรเนี่ยนะ ไรเนี่ย
โซ่
เว้ย ช่วงไก่คำพี่น้อง
อยากกินตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย เผ็ดเผ็ดคือสิส่วงวะส่วงวะ
อืม
มันคึมไหมพี่น้องมันปวดหัวไหม ปวดอยู่ตรงไหน ฮะ
ไหลออกแล้ว
ฮะ
<coughs> มาเด้อ แคบหัวครับพี่น้อง เดี๋ยวว่าไงกุ้งแล้ว ก็อยากแก้ข้าวได้พี่น้องเลย
อือฮึ เอ้า สิล่ะพี่น้อง
มาครับมา กุ้งครับกุ้ง
ตัวใหญ่
อืม
พี่น้องเบิ่ง
ปอกแล้วครับกุ้ง มาพี่น้องมา
ฮะ
ดาก
เฮาคือบ่ได้กินดีเนาะ
ไม่ดีละ ในรสชาติพี่น้อง กินไปน้ำไหลไก่ไปน้ำ
เอ้ย ยังไง
ฝูงบินต่ำ
มันคือมีแต่แนวรบกวนเฮาเถอะ
อืม
อือฮึ อือมือแนบเอา
เส้นเหนียวๆนุ่มๆครับ
กินที่ยังแซ่บ
มาพี่น้องมา
ปุ่นเขาเจ้าแซ่บพี่น้อง
มา
กินข้าวปุ้นกินหน่อยหน่อยนิ้วบ่ได้เด้พี่น้อง
อืม พี่น้องเห็นมายามใกล้ตีกันมาพี่น้อง
อืม
อืมงัดเข่ากัน
ตุบตับตุบตับอยู่พี่น้อง
โอ้ รสชาติคักขนาดพี่น้องเลย
ส้มตำโจ๊ะๆนะ ให้มันเผ็ดเพิ่นนั่นโจ๊ะๆเลย
มันบ่เผ็ดกับจะๆเลย อืม โอ้รสชาติพี่น้อง ตาใส่มองกว้างหน้าเปลี่ยนสีเลย โอ้ <coughs>
มันคนตีกันเด้อพี่น้องอยู่ทางข้าง บุบบับบุบบับอยู่น่ะ ไก่ตีกันเลยจ้ะ
พี่น้องมายามมันว่า
กวน
จำน้ำมันหน่อย
อืมอย่ามาแก่ ผักขา ขาอ่อน เจ้าตี
อืม ไปแล้ว
ฟังมากครับพี่น้องอยาก
อืมเฮ็ดแท้แล้วพี่น้อง อืม
มันวางเลย
ต้มต้มโลดอืม อืม อืม
ต้มใส่ข่าโลด ใส่ได้แต่ข่าติใส่แนวอื่นบ่ได้ โอ้ยเนาะ พอ
ขนาดไปหน่อย
ทำเองกินเองเด้อพี่น้อง ตัวตัว โซเด้อโซเด้อ อย่านะ
โอ้เจ้าท่าพี่น้อง ซั่วข้าวปุ้นตอนสีแรงพี่น้องเอ้ย
บู๊ ไปคุยอะตั้งหลาย เดี๋ยวตั้งอยู่ดอก
เฮ็ดแตกเฮ็ดแตน
เจียงนะ
ตัวใหญ่ครับ อืม ครับ
อืม พอ พอ มา ไก่มา
อืม
หายไปเลยพี่น้อง
อืม
ส่วนใส่ข้าโหลดใส่ข้าโหลดด้วยเนี่ย อืมคืออยู่เนาะ
โอ้เข้าท่าพี่น้องแซ่บ
นั่นน่ะต้มใส่ข่าโลด เอาบ่หัว
อืม
มันหยก หากันหุ่งบ่เห็น
โอ้ มีดิ่งติงเลยพี่น้องมาเลย ที่ซุปแดงห้วนๆ เอา
ตัวหนึ่งมาหนึ่งใส่ซึ่งโลด
เสียจ๋า กินไป
ตัวตัวอยู่ไกลๆหนึ่งใส่ซึ่งโลด
<coughs> ใส่หวดก็ได้ ไปใส่มาใส่กันระมัดระวังเด้อพี่น้องเอ้ย ขาดแยกตัวครับ มันจะถอดออกตั้งยามบินเขาเลยพี่น้อง
ร้านอาหารไปเที่ยวไสก็อย่าไปเถอะพี่น้อง
ซื้อมากินเฮี้ยนจากของครับ เดี๋ยวลองเพลงก็ลองเฮี้ยนจากของ
เราสิลองฟังหรอก
อืมโอ้ อยากเด็กดิ่งเขาเมียจากของพี่น้องนางตักบัวโลด <laughs> จะบ่ได้ไปใส่มาใส่ครับ <laughs> นี่ละเด็กดิ่งมาซั่นว่า
บื้อรู้จักเด็กดิ่งเคยไปบ่เว้ย
ตักเพิ่น <coughs> ลองฟัง
ติ เป็นจั่งซั้นติเด็กดิ่ง
อืม อันเห็นหน้ากันงานก็ซื้อหน้ากากมาใส่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่หน้ากากให้นางบึ้บเลย
อยากได้หยังอยากได้พยาบาลติ
อยากได้ แม่นได้โคโยตีก็ซื้อไม้เมียใส่เอาครับ สุด
ลูกลูกหัวควัน
โอ้แซ่บพี่น้อง ต่อเสียงแรกครับ จังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณอีกรอบหนึ่งเด้อครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับพี่น้องมื้อนี้ครับส้มตำหรือว่าตำบักหุ่งครับพี่น้องซั่วข้าวปุ้นแซ่บๆครับพร้อมกุ้งตัวใหญ่เป่งๆสามตัวครับ
เหลือแต่บักพริก
อืมแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย กินฮอตอัน ขาสวรรค์หมดละแซ่บหลายเงยขึ้นเทิงฟ้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดดบดครับ จังได๋มื้อ
เห็นเทว
สำหรับเนี่ยก็
เห็นเทวดาสามองค์คือปู่นั่นล่ะ
อืม แซ่บหลายติสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ฝากไว้เนาะพี่น้องเนาะครับคลิปหน้าครับพบกันใหม่ครับโชคดีมีความสุขครับผมบ่าวปุ้ยจุผักพ่อแม่มาสินครับกล่าวคำว่า
ว่าปุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> มือเมาปวดบ่อยากกิ้ว
โอ้เพจพี่น้องสีสบแดงพันล้านเลย